ครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือการ พอเฮาพันฟางเบิดก้อแล้วครับ บั้งนี้ใส่ฟางก้อเดียวครับ ก้อ 5 บาท ต่อไปเป็นขั้นตอนเฮ็ดดากปากขวด ตัดฟางมาวากว่าครับ เผื่อไว้จักหน่อย ประมาณนี้ ดากปากขวด แล้วแต่สิมักขวดน้อยขวดใหญ่เด้อครับ ของเฮาจะขวดกลางพอ สีกฟางเคิ่ง แล้วก็สีกเป็นซี่ไปเลยครับ ให้มันน้อยๆ บ่ต้องใหญ่ นี่ บ่ต้องแปลกใจเป็นหยังฟางมันคือเศษหลาย ถิ่มกองอีหลีนะมื้อนี้ ย้อนแต่งนี่แหละ องค์ทรงเครื่อง ทาบมาเลย อยากให้เด่นชัดก็ต้องสีแดง ตัดขาว พันมา ขวดสั้นขวดยาว มัก แล้วแต่ผู้มัก ครับ พันมาฮอดหม่องขึ้นนี่ครับ มันจะมีบักของมันอยู่ เล็งไว้แล้วก็หมุน หมุน หมุน เอา เห่าอิหยังน้อ บักอันนี้ก็ได้ หมุนรอบเดียวครับ แล้วก็คายฟาง แล้วก็ทับครับ มือจับไปนำก็ได้ แต่ง ให้มันเป็นเส้นขึ้น โอ้ มันเห่าอิหยังวะ โอ้ หมาตัวนำมาบ่ ขึ้นฟางครับ กะเอาครับ ผู้ใดมักขวดน้อยขวดใหญ่ ลายงูอยู่ทางไหนวะ อ่ะ พอแล้ว กรรไกรตัดครับ ลม โอเคครับ นี่ครับ เราก็จะได้ปากขวดแบบนี้ เห็นปะ นั่นละ โอเคครับ